ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่จะมีอาการปวดคอนะคะทุกเช้าเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมานะคะแล้วมีความรู้สึกว่าหมอนที่เรานอนนั้นน่ะมันน่าจะเป็นต้นเหตุนะคะที่ทำให้เรามีอาการปวดคอเรื้อรังวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้กันค่ะว่าเราควรที่จะเลือกหมอนอย่างไรนะคะเพื่อป้องกันอาการปวดคอเรื้อรังค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะสำหรับคำถามที่หลายๆคนนะคะทั้งที่เป็นคนไข้เองนะหรือว่าคนที่ทักเข้ามาใน inbox นะคะสอบถามว่าเราจะเลือกซื้อหมอนยี่ห้อไหนดีนะคะแบรนด์ไหนดีนะหรือแบบไหนดีนะที่จะป้องกันอาการปวดคอเรื้อรังค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทำความรู้จักนะคะโครงสร้างของแนวกระดูกสันหลังช่วงคอก่อนนะคะซึ่งโครงสร้างของแนวกระดูกสันหลังช่วงคอค่ะเขาจะมีลักษณะโค้งเว้านะคะไปทางด้านหน้าเพราะฉะนั้นนะคะแรกนะคะเราต้องสังเกตตัวเองก่อนค่ะว่าเรามีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักอยู่เดิมอยู่แล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็สังเกตนะคะว่าแนวกระดูกสันหลังช่วงคอค่ะเราอยู่ในช่วงความโค้งที่ปกติที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะสำหรับใครค่ะ ที่มีการตึงตัวของกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักนะคะแนะนำนะให้ประคบร้อนนะคะแล้วก็ยืดคลายกล้ามเนื้อเพื่อที่จะผ่อนคลายการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่คอสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาจริงๆนะคะมาจากภาวะหมอนที่เราใช้มันไม่รองรับแนวกระดูกสันหลังช่วงคอเรานะคะเรามีรูปให้ดูค่ะรูปนี้นะคะจะเป็นรูปที่นอนอยู่ในท่านอนตะแคงค่ะรูปบนสุดค่ะจะเป็นรูปที่เราใช้หมอนที่สูงเกินไปนะคะในการนอนนะคะสังเกตนะคะว่าแนวกระดูกสันหลังอะค่ะเขาจะไม่อยู่ในแนวระนาบตรงในระนาบเดียวกันโดยภาวะปกติอะค่ะถ้าเกิดหมอนนะคะสามารถรองรับ curve ที่คอได้ค่ะไม่ว่าเราจะนอนตะแคงหรือนอนหงายนะคะแนวกระดูกสันหลังนะคะต้องเป็นแนวระนาบที่เป็นแนวตรงในแนวเดียวกันนะคะ อย่างรูปที่สองนะคะก็จะเป็นรูปที่เราใช้หมอนที่อยู่ในลักษณะที่ต่ำเกินไปค่ะทำให้คอเราหักไปทางด้านล่างนะคะให้เกิดความโค้งที่กระดูกสันหลังช่วงคอเกิดขึ้นนะคะซึ่งรูปสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปที่หมอนนะคะเหมาะสมกับภาวะความโค้งของกระดูกสันหลังเรานะคะซึ่งสังเกตได้นะคะว่าแนวกระดูกสันหลังเราอะค่ะจะอยู่ในแนวที่ตรงนะคะเป็นแนวเดียวกันอีกรูปหนึ่งนะคะจะเป็นรูปที่แสดงทั้งในภาพที่นอนหงายนะคะแล้วก็นอนตะแคงค่ะ ในลักษณะด้านบนนะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นรูปเกี่ยวกับการนอนโดยการใช้หมอนนะคะในลักษณะท่านอนตะแคงนะคะถ้าเกิดหมอนต่ำเกินไปเห็นไหมคะคอก็จะหักลงไปข้างล่างนะคะแนวกระดูกสันหลังก็จะไม่อยู่ในภาวะที่สมดุลนะคะถ้าเกิดหมอนสูงเกินไปนะคะคอก็จะถูกหักขึ้นมาด้านบนนะคะทำให้ไม่เกิดภาวะสมดุลนะคะและรูปสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปที่ความสูงของหมอนนะคะที่ เหมาะสมกับแนวกระดูกสันหลังของเราทั้งช่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงคอช่วงอกหรือช่วงหลังนะคะ รูปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะในการนอนหงายนะคะ ซึ่งในลักษณะที่เรานอนหงายอะค่ะ ในแนวกระดูกสันหลังนะคะ ก็ควรอยู่ในแนวระนาบที่ตรงเช่นเดียวกันค่ะ หมอนที่เรานอนนะคะ ไม่ควรมีลักษณะที่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อหมอนนะคะ ว่าเราควรจะเลือกซื้อหมอนยี่ห้อไหนดีหรือแบบไหนดีนะคะ ให้เราได้ทดลองนอนดูค่ะว่าในลักษณะที่เรานอนตรงนะคะ หรือในลักษณะที่เรานอนหงายและนอนตะแคงอะค่ะ หมอนใบนั้นนะคะ สามารถรองรับความโค้งของแนวกระดูกสันหลังช่วงคอเราได้ดีหรือไม่ ถ้าหมอนใบนั้นนะคะ สามารถรองรับช่วงแนวกระดูกสันหลังช่วงคอของเรานะคะ ได้ดีแล้วก็ทำให้อยู่แนวขนานกับช่วงอกและช่วงเอวได้นะคะ หมอนใบนั้นก็เหมาะสมกับโครงสร้างร่างกายของเราค่ะ และอีกกรณีหนึ่งอะค่ะ เราอยากให้ทุกคนนะคะ ตรวจเช็คความตึงตัวของกล้ามเนื้อโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าสะบักหลังและสะโพกนะคะ ซึ่งมันมีผลเกี่ยวเนื่องกันค่ะ ทำให้เรามีภาวะอาการปวดคอบ่าได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครที่ต้องการตรวจเช็คประเมินตัวเองอย่างง่ายๆนะคะ ว่าเรามีภาวะความตึงตัวของกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งหรือไม่นะคะ เราสามารถมาเช็คโดยการยืดเหยียดในไลฟ์บริหารด้วยกันค่ะ ซึ่งเราจะนำบริหารเกือบทุกวันนะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะ หวังว่านะคะ เราจะได้พบทุกคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ มาทดสอบตัวเองในไลฟ์ยืดเหยียดตอน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ